ไม่ตกทุกคนเห็นปะเนี่ยใส่เข้าไปแล้วก็กด แล้วก็จะเก็บนี่อยู่ในมือแค่เราทุกคนขนตาWOSADO แพ็กเกจใหม่คือบอกเลยว่านี้โนสปอนซื้อเองจ่ายเอง เพราะว่าฉันเป็นแฟนพันธุ์แท้ของขนตานางอยู่แล้ว ก็เลยเดี๋ยวจะมาแกะให้ดูว่ามันดีขึ้นยังไง มันเปลี่ยนไปยังไง oh my god คือสวยมาก เรารู้สึกว่าเอ้ยมันเบาขึ้นหรือเปล่าตลับมันดูแบบดีขึ้น อุ้ยแล้วก็ทำแบบนี้ดีมาก คือมันจะไม่ตกทุกคนเห็นปะเนี่ย คือมันจะไม่ตกแต่ถ้าอันเก่าอ่ะ มันจะไม่มีแบบว่าตัวแม่เหล็กใช่ไหม แล้วถ้ามันตกก็คือตกลงมาแบบนี้เลยแค่เชื่อว่ามันจะต้องมีหลายคนที่ทำหายเหมือนแค่แน่นอน เพราะว่าแค่ทำหายไปหลายคู่แล้ว แล้วตัวหนีบเขาอะมันก็จะอยู่ในกล่องเลยทุกคนเราก็ดึงออกมา แล้วเวลาเก็บก็คือใส่เข้าไปแล้วก็กด เราก็จะเก็บเราก็จะไม่ทำหาย แล้วเขาบอกว่าอันเนี้ยแข็งแรงขึ้นกว่าเดิมอุ๊ยสัมผัสมันดีขึ้น มันมีสปริงทุกคนมันจะไม่หัก มันจะไม่หักอีกต่อไปเพราะของแคร์หักเหมือนกันหลายอัน แต่นี่ ว้ายใหม่เขามีเบอร์บอกด้วยว่าเป็นเบอร์ ยี่สิบสี่ อันนี้เป็นเบอร์ใหม่ด้วยนะคะ ทุกคนเขาบอกว่า Foxy Eye เดี๋ยวเรามาลองกันเลย ก็ไปแยกติดเหมือนเดิมเขาจะให้มา up กับ down แบบนี้ เดี๋ยวไปติดนะวางไปให้ชิดขนตาแบบโคนที่สุด แล้วก็ยกขึ้นนิดนึง แล้วก็ดันขึ้นไปติดแบบนี้ก็จะได้แล้ว ว้าว ทรงเบอร์ ยี่สิบสี่ สวยมาก คือแบบมี Foxy Eye เฉียวๆอย่างนี้ อีกด้านหนึ่งนะคะ ทุกคนก็คือวางเหมือนเดิมให้ชิดแล้วก็ยก แล้วก็ขึ้นไปติดเลย ง่ายมากแค่นี้ จบ อุ้ย ดีมากแค่รู้สึกว่าอันเนี้ยมันแบบคุณภาพดีขึ้นมากเลย มันทำให้เราติดง่ายขึ้น แล้วก็เนี่ยถ้าติดถูกก็คือชิดโคนแบบนี้ทั้งวันเลยนะคะ ทุกคนจะปัด fixer ก่อนก็ได้แต่ส่วนใหญ่แค่ปัดมาสคาร่าแบบเบาๆก่อนแล้วแค่ค่อยมาติด ใช้เสร็จแล้วเราก็เก็บอันนี้ก็คือวางคว่ำลงแบบนี้แล้วก็กด เสร็จแล้วไม่หักไม่หาย ปิดโอ้ยดีมาก เดี๋ยวปักไว้ให้เบอร์ใหม่ก็สวยมากเบอร์ยี่สิบสี่อ่ะดูแบบ สวย ชอบมาก ดีมากปรับปรุงแล้วแบบมันเลิศ